สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะคะ คิดถึงกันหรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะอาจจะแบบโดมอนหายไปนานมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอเลยก็คือ ตอนนี้โดมอนมีปัญหานิดหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าโดมอนนะคะเออไม่ค่อยสบายนะคะนี่ค่ะปัญหาจมูกนะคะ จมูกของโดมอนบวมนะคะ เนื่องจากว่าโดนกระแทกนะคะ อย่างแรงนะคะทำให้เป็น ตุ่มเม็ดใหญ่สีแดงแบบนี้ขึ้นมานะคะทำให้ โดมอนเลย ไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่ เพราะว่าโดมอน โดมอนเป็นคนที่ขี้คิดมากอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยแบบ มันจะหายไหม มันจะหายมันจะดีขึ้นไหมนะคะสำหรับจมูกของโดมอนนะคะ เนี่ยทุกคนมันเห็นป่ะมันก็จะแบบ เม็ดใหญ่มากๆเลยนะคะ ซึ่งเนี่ยแหละค่ะคือปัญหาที่โดมอนเจอค่ะ มันเป็น สิ่งที่น่ากลัวมากๆ แล้วก็โดมอนได้ไป consult กับคุณหมอมาแล้วนะคะ ในเรื่องของจมูก เพราะว่า มันมันมันค่อนข้างอันตรายนะคะ แล้วโดโดมอนเป็นคนที่คิดมากอยู่แล้วนะคะ คุณหมอนะคะ ได้บอกกับโดมอนว่า อาจจะต้องถอดแล้วก็ พักจมูกสามเดือนค่ะ เพราะว่ามันอักเสบ แต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่โดมอนไม่พร้อมนะคะ โดมอนยังต้องมีเรียน แล้วก็มหาลัยยังไม่ได้ปิดเทอมด้วยนะคะ โดมอนจึงจำเป็นที่จะต้องยื้อมันไว้ก่อน ก็คือเอายามาทานนั่นเองนะคะ เพื่อดูอาการไปเรื่อยๆ แล้วคุณหมอจะนัดใหม่ค่ะ และถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็คงต้อง ต้องแก้ค่ะ ต้องถอดแล้วก็พัก สามเดือนถึงจะใส่ใหม่ได้ค่ะ นั่นคือปัญหาที่โดมอนเจอนะตอนนี้นะคะ ถามว่ามันทำใจยากไหมก็ ก็ทำใจยากค่ะ เพราะว่า โดมอนอยู่กับมันมาตั้งสามปีอะค่ะ แล้วมันก็เป็นแบบนี้ ซึ่งอันนี้มันเกิดจากอุบัติเหตุอะนะคะ โดมอนก็เข้าใจนะคะสำหรับคนที่ทำเนาะ คือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าโดมอนรู้สึกเสียใจอะค่ะ ที่โดมอนดูแลจมูกแท่งนี้ของโดมอนไม่ดี <laughs> จะร้องเลย ดราม่าทำไมเนี่ย ก็นั่นแหละค่ะ อาจจะต้องแก้ แล้วก็อาจจะต้องพักจมูก ยาวๆอีกสามเดือนค่ะ ตอนนี้ก็ได้ยากินนะคะ แก้อักเสบ แล้วก็ ยาทา แค่นั้นเอง ก็อยากจะมาชี้แจงแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่า อาจจะไม่ได้เจออีกหลายเดือนเลย แต่ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน ขอบคุณที่ คอย support นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สุดท้ายนะคะโดมอนก็ตัดสินใจถอดค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ถอดก็มันจะไม่หายนะคะ ก็นี่เป็นภาพวันแรกที่โดมอนไปถอดมานะคะ มันก็จะบวมประมาณนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วนะคะ ก็รอรักษาตัวให้หายนะคะ ครบ สาม เดือน ครบ หก เดือนเมื่อไหร่ก็ จะไปทำใส่ใหม่ทันทีค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยแบบติดตามให้กำลังใจนะคะ โดมอนก็จะสู้และทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ